สวัสดีครับ รีวิวรถหนึ่งนาทีโดยรถบ้านสุขุมวิท วันนี้ขอเสนอ Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง glx มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ล้อแม็กเวลขอบ สิบห้า ในราคาเพียง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถบ้านมือเดียวนะครับ ปี สองพันสิบสี่ รถสวยเดิมบาง รถบ้านสุขุมวิทตั้งอยู่ที่สุขุมวิทซอย เจ็ดสิบทับสาม นะครับ ระหว่าง บี ที เอส บางนากับแบริ่ง คานหน้าเดิมครับ ฝากระโปรงเดิม น็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดนะครับ ภายในหุ้มเบาะหนังสีแดง เป็นตัวมีแอร์แบ็กนะครับ เลขไมล์อยู่ประมาณ สองแสน สวยงามมากครับคันนี้ ผ่อนสบายๆครับ ได้รถบ้านเดิมๆ ห้องเก็บสัมภาระท้ายรถใหญ่โตครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณครับ